สภาวะรุนแรงของฝุ่นอย่างแรกคือหลีกเลี่ยงครับ จริงๆแล้วเบสิกนะครับของเรื่องการอยู่กับฝุ่นง่ายที่สุดคือไม่รับมันเข้าไป ถ้าไม่รับมันเข้าไปทำอะไรได้บ้างครับ ถ้าตัวเราเองก็คือเราก็ใส่หน้ากากอนามัยนะครับฉะนั้นอย่างที่สำคัญคือถ้าเลือกซื้อหน้ากากผมก็โพสต์วันก่อนนะว่าอย่างที่หนึ่งคือขอให้มันเป็นหน้ากากที่คลุมทั่วนะครับแนบหน้า อย่างที่สองมาตรฐานมันต้องดีมาตรฐานที่บอกถึงระดับของความที่ฝุ่นจะเข้ามาได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งเดี๋ยวนี้ยี่ห้อไหนๆก็ก็เขียนว่ากันฝุ่นได้หมดเลยครับฉะนั้นแล้วเดี๋ยวนี้มันก็จะเริ่มมีอย่างอื่นนะครับ เช่นอ่ะ เอ็น เก้าสิบห้า แต่ว่ามีวาล์วนะครับระบายลมที่ผมก็ใช้อยู่เนี่ยมันก็หายใจง่ายขึ้นนะครับฉันขอให้มีมาตรฐานพวกนี้สักหน่อยนะครับมากมากกว่าหน้ากากกันการแพทย์ที่เป็นคาดเป็นแบนอย่างนั้นมันไม่ค่อยกันนะครับหรือเป็นแค่เขียนหน้ากากกันฝุ่นธรรมดาเฉยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับนอกจากเรื่องของหน้ากากแล้วก็เครื่องฟอกอากาศนะครับนะก็จะเป็นตัวที่ช่วยได้ดีที่สุดดังนั้นเครื่องฟอกอากาศก็เลือกให้เหมาะสมครับห้องเล็กๆก็เครื่องไม่ต้องใหญ่ก็ได้แต่ถ้าห้องใหญ่ก็ต้องใช้เครื่องใหญ่นะครับใช้เครื่องเล็กมันก็สู้ไม่ค่อยไหวหรือไม่งั้นก็ต้องต้องเปิดแรงๆบางคนเปิดแค่แบบรูปออโต้ธรรมดาอะไรเงี้ยครับไปดูค่าฝุ่นไม่ค่อยลดฉะนั้นเราก็จำเป็นจะต้องมีเครื่องฟอกอากาศมาช่วยนะครับหลีกเลี่ยงให้มันเราเรารับให้น้อยที่สุดแต่ถ้าเกิดต้องต้องรับไปแล้วเนี่ยการที่ช่วยในการขับเรื่องของของฝุ่นหรือว่าพิษที่มันเกิดในเชิงของการเกิดอนุมูลอิสระในร่างกายเนี่ยครับก็อย่างที่เกริ่นกันถูกครับการจิบน้ำมันก็ช่วยครับกินพืชผักอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆก็ช่วยนะครับพวกผลไม้ต่างๆก็ช่วยครับ